สวัสดีครับผมไก่ปาเจโร่ครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิว ฟอร์จูเนอร์ ตัวนี้อีกตัวคันนี้เสร็จแล้ว ดีคันนี้ลูกค้าอยู่สิงห์บุรี เดี๋ยวพรุ่งนี้มารับรถแล้วคันนี้เสร็จแล้วคันนี้ก็สไตล์ คล้ายๆกันครับที่ทำตัวนี้ลูกค้าสั่งเต็นท์ท้ายรถไว้ด้วยครับผมก็เลยมารีวิวให้ ให้ลูกค้าด้วยครับ ว่า เต็นท์ตัวนี้เป็นไงตัวนี้จะเป็นเต็นท์ตัว ผ้าหนานะตัวนี้ที่ผมเคยสั่งแต่มันออกมานานละ จะมีแม่เหล็กในตัวครับตัวนี้ เห็นยางยืดไหมครับยางยืดเขาจะดีกว่ารุ่นแรก ถ้าลูกค้าคนไหนที่สั่งอ่ะ ส่วนมากจะเจอเป็น ผ้ารุ่นแรกจะเป็นผ้าบางตัวนี้ผ้ากันฝนได้เลยหมดเลย จะเป็นผ้าหนาครับตัวนี้ มุ้งครอบท้ายด้วยครับ ผมจะสั่งไว้ให้เฉพาะลูกค้าที่มาทำรถกับผม คันนี้ ผมก็จะขายราคากันเองครับตัวนี้ พอลูกค้าไปสั่งแล้วก็จะสั่งไม่ถูกจะได้ของรุ่นแรกผ้าบางอ่ะเดี๋ยวเรามารีวิวกันเลย รถคันนี้ อ่ะเดี๋ยวเราดูงานก่อนพอดีงานผมก็จะมี คันนี้คันนี้ทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวรอประกอบคันหนึ่ง นะแล้วคันนี้แคปติว่า ส่วนนี้เป็นเชฟแคปติว่าที่มามาต่อคิว ต่อจากอินโนวาคันนี้มาจอดรอไว้เลย อ่าตอนปีนี้ผมต้องเร่งงานหลายคันอยู่ครับอ่าเดี๋ยวมารีวิวคันนี้เลยคันนี้ก็จะเป็นทรง เตี้ย คล้ายๆกันแต่จะมีกระดานตัวนี้กับกล่องตัวนี้ใหญ่ขึ้น เจ้าของต้องการกระดานแบบว่าตัวนี้ เลื่อนไปเลื่อนมาแบบสุดครับตัวนี้ เห็นไหมครับจะสุดไปตัวนี้ก็จะมีที่เก็บของ อ่าตัวนี้ ฝาข้างในไว้ใส่แบตเล็กๆเขา อ่าตัวนี้ก็เก็บของข้างบนตัวนี้ก็ลูกค้าต้องการใส่แก้วกาแฟแบบแบบเป็นขวดนะครับ อยู่ในช่องนี้ อ่าฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับฝั่งนี้ก็จะเป็นแผ่นตัวนี้เหมือนเดิมสไตล์เก็บของได้อ่า ส่วนหลุมการตัวนี้ก็เป็น ก่อนเต็นท์ส่วนหลุมก็จะมีตัวนี้ครับ เห็นไหมครับเราสามารถถอดออกได้ทุกชิ้นครับ ส่วนลิ้นชักท้ายก็เป็นลิ้นชักเล็กๆครับ ยาวๆออกมาตัวนี้จะวางของเห็นไหม เวลาเรากางเต็นท์ท้ายรถเราสามารถนอนในนี้ได้เลย มีมุ้งครอบนะ ฝนตกก็อยู่ได้อ่าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวตัวใน ตัวนี้ก็จะเป็น pop-up อ่าเดี๋ยวมาดูตัวนี้ก่อนตัวนี้ก็ที่เก็บของอีกชุดหนึ่งไว้ ไว้โต๊ะเก้าอี้ข้างในได้ครับตัวนี้ อ่าตัวนี้ก็จะเป็น pop-up เหมือนเดิมครับตัวนี้ดึงขึ้นมา ดึงคู่ครับอ่าตัวนี้ครับเราสามารถนั่งตรงนี้ได้พิงตัวนี้ ได้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหลุม หลุมลึกสองหลุม โอ้ใส่แบตใส่ผ้าห่มที่นอนได้เลยครับตัวนี้ ฝั่งนี้เหมือนกันครับเห็นไหมครับหลุมลึกมาก นี่ครับตัวนี้จะเป็น ฟอร์จูเนอร์ ตัวเก่านะ เราสามารถเห็นไหมตัวนี้จะเลื่อนมายันนี่เลยส่วนกล่องตัวนี้เราจะแยกออกได้เลยนะกล่องตัวนี้ เวลาเราจะเอาเบาะคู่กลางมาใส่ เราไม่ต้องถอดชุดหลังนี้นะชุดหลังนี้เราไม่ต้องถอดเลย เราสามารถเอาเบาะมาใส่คู่ได้เลย เราก็ยกชุดนี้ออกได้เลยผมมีน็อต ใส่ไว้อยู่ครับเราสามารถยกกล่องตัวนี้ออกมาแล้วก็ใส่เบาะคู่กลางไปได้เลยครับ โดยที่ชุดหลังเราไม่ต้องถอดอ่าตัวนี้เป็น ฟอร์จูเนอร์ นะ ที่ผมทำไว้ นี่ครับจะเป็น ให้ดู เวลาคุมเต็นท์ท้ายครับตัวนี้ลูกค้าสั่งสีดำ ผมเลยมากางรีวิวให้ดูเลยทีเดียวครับตัวนี้ นี่ครับ จะเป็นชุดภายในตัวนี้มีฟองน้ำด้วยนะครับผมตัดฟองน้ำให้เรียบร้อยแล้ว